สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภยินดีต้อนรับค่ะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงกันในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนอื่นต้องบอกก่อน ช่วงนี้เป็นภูมิแพ้เสียงอาจจะแบบเซ็กซี่ไปสักหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะคะเสียงแหบไปบ้างนะต้องแบบเข้าใจนิดนึงนะอากาศเปลี่ยนอากาศที่กรุงเทพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวย้ำกันอีกรอบนึงนะคะการทำนายไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะรับฟังรับชมเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนดวงชะตาแล้วก็พลิกดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองค่ะใครที่อยากดูดวงโดยการอ้างอิงจากวันเกิดช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนาค่ะส่วนใครที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากลัคนารู้ลัคนาตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เอาที่เราสะดวกและสบายใจได้เลยค่ะมาเลือกไพ่กันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์รับพลังงานบวกกันไว้นะมาดูหน้าไพ่กันสักหน่อยดีกว่า อ่าใบแรกสวยละ โอ้ ตนุกระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะและสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะโอ้พูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยได้ไพ่ดีมาเยอะแยะเลยนะคะเรามาดูเรื่องที่ดีๆเรื่องแรกกันก่อนนะคะนั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดชาวลัคนาราศีพฤษภนะสงสัยยังคงแบบฟิตอยู่ ในช่วงต้นปีอาจจะมีเรื่องของการ challenge การอยากทำอะไรใหม่ๆหรือว่ามีในเรื่องของแบบแรงบันดาลใจอะไรต่างๆเนาะที่เราคิดที่เราวางแผนจะกระทำเนี่ยมันขึ้นมาสวยงามนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยกว่าจะทำอะไรก็คือจะแบบเหนื่อยๆ เป็นกลุ่มคนธาตุดินน่ะบางทีแบบคุณทำอะไรไปคุณจะเหมือนกับช้าอย่างเงี้ยไม่ค่อย active เท่าไหร่แต่ว่าปิ๊งมองว่าในเดือนนี้เนี่ย มีในเรื่องของความ active เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยกล้าที่จะคิดริเริ่มนะคะหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองการ challenge ตัวเองปิ๊งมองว่ามันอาจจะเป็นช่วงนึงที่เป็นจุดเปลี่ยนบางคนอาจจะแบบตั้งเป้าก็ได้นะคะเช่นลดน้ำหนักนะคะอาจจะดูแบบฟังแล้วแบบเอ๊ะมันดูแบบไม่ได้ยากเย็นอะไรโอ้โห อย่าพูดแบบนี้นะ <laughs> ยิ่งแบบใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วอายุสี่สิบเนี่ยกว่าจะลดแต่กิโลแต่ละกิโลเนี่ยมันยากนะมันเหนื่อยนะอืมหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบคาดหวังในเรื่องของการดูแลสุขภาพอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ challenge เป็นการดูแลตัวเองอยู่ในทิศทางที่ดีเอาเป็นว่าสำหรับความตั้งใจนะคะในช่วงเดือนที่สองของปีหกแปดของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ว่าคุณจะคิดตั้งใจอะไรก็ขออวยพรให้คุณสำเร็จนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะการคิดการวางแผนอะไรทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ปิ๊งมองว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจริงจังกับการที่จะไม่ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้ทางเดียวแล้วหาช่องทางลู่ทางเพิ่มแล้วเพราะว่าตำแหน่งกัมมะค่ะขึ้นมาคำว่าจับปลาสองมือ มองในแง่ดีเลยนะคะอ่ะเรามาเจาะลึกแง่ดีก่อนสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะหาลู่ทางช่องทางเพิ่มเติม อะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันหยิบจับแล้วมันจะได้เงินนะคุณเอาหมดเลยช่วงนี้คุณไม่คิดอะไรเยอะละนะคะเห็นลู่ทางเห็นโอกาสหรือบางคนแบบเอ้ยช่องทางนี้ดีคนแนะนำแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยคุณก็ทำแบบตามเขาไปเลยนี่เห็นไหมมันก็มีในเรื่องของแบบสิ่งดีเกิดขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆว่าคือคุณไม่ได้ยึดติดกับอะไรที่เป็นรูปแบบเดิมๆกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วก็คนที่ทำงานประจำจากเดิมที่เคยอาจทำงานประจำอย่างเดียวนะเช้าทำงานตอนเย็นกลับมาแบบเนี้ยคุณอาจจะมีในเรื่องของความคิดการทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะคะการทำอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ยปิ๊งมองว่ามันดีทั้งนั้นแหละแต่ว่าในส่วนของชาวลัคนาราศีพฤษภอะสิ่งที่คุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มต้นหรืออยากทำอะไรใหม่ๆอะปิ๊งมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณถนัดเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดจะลงมือทำเนี่ยคุณสามารถทำได้ดีแน่นอนเอออันนี้มันก็เป็นพลังใจที่ที่สำคัญมากๆนะคะโดดเด่นเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ต้องติดต่อเจรจาหรือว่าพูดนะคะนักขายต่างๆนะนี่งานประสานงานอะไรเนี่ยทุกอย่างราบรื่นลงตัวที่เหลือก็ลุยโลดเลยนะคะเพราะขึ้นมาว่าตำแหน่งงานเนี่ยมันส่งผลดีอืมสวยงามแถมจะได้ความโชคดีอีกแบบหนึ่งก็คือตำแหน่งสุภะสวยสุภะจะหมายถึงอะไรความรุ่งเรืองความเจริญก้าวหน้าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นดูสิคะคำว่าคัมโพแปลว่าอะไรยิ่งทำดียิ่งได้ดียิ่งขยันก็ยิ่งร่ำรวยยิ่งทำตัวดีเท่าไหร่ยิ่งได้กลับคืนไปเท่านั้นโอ้โหฟังแล้วมันแบบ มันฟูนะจิตใจมันดีแล้วก็ความที่อีกโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสุภะก็คือผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะในระหว่างเดียวกันเนี่ยมันหมายถึงว่าในเรื่องของตัวคุณเองเนี่ยก็คือทำตัวดีทำให้ได้รับในเรื่องของแบบความเอ็นดูตรงนั้นด้วยนะคะทีนี้สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะสำหรับตำแหน่งนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางในเดือนนี้อาจจะมีการเดินทางไปหาญาติผู้ใหญ่เช่นเดียวกันแต่ว่าการเดินทางครั้งนี้จะส่งผลดีไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลอะไรนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าการเดินทางไพ่มันเป็นหมายเลขห้าสิบห้ากำลังของดาวพฤหัสปิ๊งมองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเป็นไปตามที่เราคิดเป็นไปตามที่เราวางแผนเป็นไปตามที่เราตั้งใจและคาดหวังนะคะสวยงามดีนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งการเงินดีอีกแล้วมีแต่ดีดีดี อย่าเพิ่งเบื่อนะชาวราชาวลัคนาราศีพฤษภไพ่มันดีให้พูดยังไงล่ะนะดูสิเงินก็ดีอีกโอ้โหตำแหน่งกระดุมพระดูสินะคำว่าจบการศึกษานี่การเงินก็คือเป็นไปตามที่ตั้งใจนะถ้าเกิดเดือนนี้เนี่ยคุณตั้งใจว่าอยากจะหาเงินได้เท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่หรือว่าคาดหวังในเรื่องของการเงินเป็นแบบไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมากๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของแบบสิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะเงินไปเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้การศึกษาหาความรู้อื่นๆเพิ่มเติมซึ่งหมายถึงว่าคุณอาจจะมีความคิดนะคะในเรื่องของการที่จะไปเทคคอร์สไปเรียนพิเศษหรือไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือว่าในอีกมุมเดียวกันถ้าเกิดคนไหนที่มีลูกมีหลานก็อาจจะหมดเงินกับลูกหลานได้นะคะแต่ว่าเป็นการจ่ายเงินด้วยความสบายอกสบายใจเป็นการจ่ายเงินโดยการที่เราคิดระวางแผนไปแล้วคือพูดง่ายๆว่าต่อให้คุณจ่ายตรงนี้ไปการเงินของคุณก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีสภาพคล่องที่ดีไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยคือมีในเรื่องของแบบการคิดการวางแผนการทำอะไรที่มันเป็นไปตามสเต็ปเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็ได้อย่างที่คุณคาดหวังคุณตั้งใจแน่นอนนะคะ อืมดี เอามาคราวนี้จะไม่พูดคำว่าดีแล้ว <laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังแล้วจ้ะเจอแล้วนะสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรตำแหน่งเพื่อนเอาเพื่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ระวังนะคะมีปัญหาคำว่าแพะรับบาปเพื่อนจะพาซวยสิเพื่อนจะเอาเรื่องไม่ดีมาให้สิหรือเพื่อนจะเอาปัญหามาให้สิ อย่าไปค้ำประกันอย่าไปช่วยเหลือใครหรือบางคนที่เคยค้ำประกันไป หรือว่าให้เพื่อนยืมเงินไปก่อนหน้านั้นแล้ว มาแน่นอนแววดีแน่นอนปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบจะต้องมานั่งแบกรับหรือว่ามีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของคดีความเกิดขึ้นในเรื่องของเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายเข้าไปทำให้ตัวเราเองเนี่ย จะต้องเป็นคนที่คอยแก้ไขนะคะแล้วก็ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ก็คือเวลาตอนที่เพื่อนเข้ามาปรึกษา อย่าเอาแบบวิธีการแก้ไขปัญหาหรือใดๆก็แล้วแต่ที่แบบมันมาผูกมัดตัวเราแล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะมีโอกาสหรือว่าทิศทางที่จะเหมือนกับมีผลกับชีวิตของเขานะไม่เอาแค่แบบช่วยในเรื่องของการที่แบบแนะนำอะไรแค่นั้นพอแต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นไม่เอาแล้วนะคะส่วนนะคะขยายเพิ่มเติมก็คือตำแหน่งสาชาก็คือยังคงพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารการหางานใหม่ด้วยการสัมภาษณ์งานต่างๆก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการโยกย้ายงานเกณฑ์ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักถ้าเกิดสามารถที่จะใจเย็นได้สามารถที่ยังรอได้ก็อยากจะให้รอไปก่อนนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งพันธุนะคะพันธุเนี่ยเกี่ยวกับญาติพี่น้อง อืมดีนะคะ อีกแล้วนะคำว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองหมายถึงอะไรความสัมพันธ์ดีไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันเล็กน้อยแต่เล็กน้อยจริงๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรส่วนใหญ่ก็คือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกไม่ชอบให้ครอบครัวเข้ามาวุ่นวายอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่จะขยายเพิ่มเติมนะปิ๊งมองว่าช่วงนี้ถ้าเกิดตำแหน่งใบนี้พันธุอ่ะมันมองถึงในเรื่องของพันธสัญญามองถึงในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง อาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่ สะท้อนผ่านไพ่ก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำบุญบ้านหรือว่ายังไม่ได้แบบไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรแบบนี้นะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็อยากให้คุณแบบลองทำลองพิจารณาดูนะคะ ก็จะได้แบบเสริมนะคะ ให้เป็นความสิริมงคลแล้วกันเนาะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งปุตตะค่ะดูซิบุตรหลานบริวารบอกแล้วนะคะ เมื่อกี้ให้ระวังในเรื่องของการเสียเงิน แล้วก็ปุตตะคำว่าแอบคุย ถือมือถืออยู่จะไม่ได้เป็นการแอบคุยสินะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการคิดการริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆแบบเนี้ยจะต้องคิดรอบคอบอย่าไปฟังคนอื่นมาก เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา เพราะว่าตำแหน่งวินาศเนี่ยมันขึ้นมาเห็นไหมคำว่าสามผ่านคืออะไร ถ้าเกิดมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณอยากทำแล้วคุณมีความรู้สึกลังเลหรือคุณรู้สึกไม่โอเค แล้วคุณถามคนอื่นแล้วคนอื่นแบบเชียร์คุณเอ้ยทำไปเลยดีแน่นอนอย่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบทิศทางที่จะลบมากกว่าบวกนะคะ ฉะนั้นแบบการคิดการวางแผนการทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ถ้าเกิดเป็นอะไรที่คุณไม่มีความรู้หรือเป็นอะไรที่แบบคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่เชี่ยวชาญหรือไม่ถนัดกับตรงนั้น อันนี้ไม่ต้องเอาเลยนะ เพราะว่าปิ๊งบอกตั้งแต่ใบแรกแล้วว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถทำได้ดี แต่ถ้าเกิดสิ่งนั้นอย่างเช่นในเรื่องของการเทรดการลงทุนต่างๆ แบบเนี้ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาทำแล้วเขาแบบได้เงินเยอะจังเลยอยากจะได้เงินเยอะจากเขาบ้างจังเลยไหนลองทำตามเขาซิอะไรแบบเนี้ยโดยการที่ว่าตัวเราไม่ได้มีความรู้หรือไม่ได้มีในเรื่องของแบบการศึกษานะคะ การหาข้อมูลเรื่องนี้มากพอก็ต้องตัดไปเลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือตำแหน่งอริให้ระวังถ้าเกิดจะทะเลาะให้ระวังทะเลาะนะคะกับผู้ชาย ในเดือนนี้นะคะต้องระวังเพราะว่าขึ้นมาอังคารนะ ตำแหน่งไพ่สามสามนะคะให้ระวังทะเลาะกับผู้ชายที่เป็น ลักษณะนะรูปร่างแบบท้วมๆหน่อยนะคะตามนี้หรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีการพูดมีการขัดแย้งนะแต่ถ้าเกิดมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ปิ๊งมองว่าให้ระวังอ่ะผู้ชายที่ทำงาน กับคุณน่ะมีโอกาสที่คุณจะทะเลาะขัดแย้งกับเขาเนื่องจากในเรื่องของงานอาจจะเป็นความคิดเหตุผลอะไรต่างๆที่มองแล้วมองคนละมุมแล้วไม่ลงรอยกันทำให้ปัญหาเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะของคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วขึ้นมาคำว่าปอกกล้วยเข้าปากสบายๆชิวๆในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างแบบสบายอกสบายใจ บางคนคบกันมานานอ่ะก็เป็นธรรมชาตินะหรือบางคนแบบเพิ่งคบกันก็จะรู้สึกแบบมันชิลสบายเหลือเกินช่วงนี้แล้วก็สิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดนึงช่วงนี้ทั้งคู่เลยนะคะพากันกินอืมแล้วก็กลายเป็นว่ามีแนวโน้มอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวนี่แหละมีความสุขนะความรักมันออกมาทางน้ำหนักตัว <laughs> ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องระมัดระวังนะคะบางทีแบบไปกินอะไรดึกๆดื่นๆหรือบางทีแบบเน้นเป็นในเรื่องของการแบบกินตามใจปากมากเกินไปอ่ะแล้วก็คือทั้งคู่ไม่มีการห้ามกันก็อาจจะมีผลในเรื่องนี้นะคะส่วนนะคะคนโสดไหนดูซิ คนโสดเป็นยังไง เอ้า คนโสดยังคงต้องโสดต่อไปนะคะ คำจากหน้าไพ่คือคำว่าเงินน้อยกับเข็นครกขึ้นภูเขา ถ้าเกิดช่วงนี้คาดหวังจะเจอสายเปย์นะ จะเจอคนที่แบบมา support หรืออะไรเราค่อนข้างที่จะยาก ตอนนี้ต้องแบบโฟกัสตัวเองก่อนนะ แล้วก็คำว่าเข็นครกขึ้นภูเขาอ่ะ ก็คือหมายถึงว่าตัวเราอาจจะมีในเรื่องของมาตรฐาน การเลือกคู่หรือว่าการมองนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาคบหรือว่าสานความสัมพันธ์กับเราเนี่ย เราค่อนข้างที่ตั้งมาตรฐานเอาไว้ อันนี้ปิ๊งมองว่าดีนะ บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ดีหรอกไปตั้งมาตรฐานไว้ทำไมสูงเยอะแยะ ถ้าเกิดคุณมั่นใจตัวเองว่าตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่า และคุณมั่นใจความสามารถตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยดูแลตัวเองได้นะ เป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้ชายเก่ง แล้วคุณสามารถที่จะเหมือนกับดูแลครอบครัวได้ด้วย ถ้าเกิดจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา เขาต้องทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีกว่าเดิมดีกว่าที่คุณอยู่เป็นประจำ แต่ถ้าเกิดมาแล้วทำให้ชีวิตคุณแย่ ทำให้ชีวิตคุณเครียดอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องมีซะดีกว่า ฉะนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายตั้งมาตรฐานเอาไว้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงแม้เดือนนี้อาจจะไม่ได้ดังใจ มีคนเข้ามาจริง แต่อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตรงตามมาตรฐาน แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะ ตัวคุณเป็นคนกำหนด คุณจะรู้เองได้ เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่แบบหล่อๆสวยๆคนเดียวไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพขยายเพิ่มเติมนะ ตำแหน่งมรณะสุขภาพคำว่าเงินใต้โต๊ะ คุณจะต้องระวังอะ โรคอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับระบบภายในอะ แต่ปิ๊งมองว่าให้ระวังในเรื่องของโรคกระเพาะกรดไหลย้อน หรือว่ามีปัญหานะคะ ท้องอืดแบบเนี้ยเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของระบบขับถ่ายทั้งหมดนี้แหละ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเอาไว้นะคะ ขยายเพิ่มเติมนิดนึง เกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมอ่ะมีนะคะ ระวังมีดบาดนะคะ ของมีคมนะทำให้เราแบบมีในเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้น บางคนทำกับข้าวก็ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็รวมถึงในเรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยค่ะ ส่วนการทำบุญเสริม ในเดือนนี้อ่ะถ้าเกิดทำบุญเสริม วดคำจากหน้าไพ่ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกับพระคุ้มครองนะคะ ถ้าเกิดทำบุญก็คือทำบุญตามมูลนิธินะคะ ให้กับผู้สูงอายุต่างๆ แล้วก็สิ่งที่ทำได้ง่ายๆ นอกเหนือจากนั้นก็คือในเรื่องของการปฏิบัติ การนั่งสมาธิการสวดมนต์นะคะ พระคุ้มครองนี่เห็นไหมมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง สิ่งดีเกิดขึ้นจากตัวเองทั้งนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือตำแหน่งลาภะเกี่ยวกับโชคลาภ เมื่อกี้บอกว่าดีหมดทุกอย่างเลยนะ ไอ้นู่นก็ดี ไอ้นี่ก็ดีนู่นเนี่ย อันนี้แหละ จะไม่ค่อยดีละนะคะถามว่าในเรื่องของเกณฑ์การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าเกิดจะมีมีไหมเอาเป็นว่าให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขึ้นมาเขาป้องกันนะก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะได้ไหมสื่อนำโชคจะมาจากตัวคุณเองค่ะเป็นเลขที่คุณคิดเป็นเลขที่คุณชอบนะคะส่วนไพ่เลขนำโชคเดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมดสามใบมาดูกันสิคะว่าสามใบนี้จะมีเลขอะไรบ้าง สองค่ะ สี่ค่ะ และห้า สอง สี่ ห้า ตามนี้เลย อันนี้เป็นเลขเด่น แต่ถ้าเกิดเลขรองก็คือจะมีเลขหกและเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊ง สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ